สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ค่ะ
สวัสดี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึง FC ช่อง YouTube และก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนนะครับ ก่อนสิเว้ากัน
ค่ะ
ขอฮ้องเพลงจักท่อน
เพลงหยัง <laughs> เห็นแต่น้องปันปันเด้มื้อนี้ คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม
เออ แม่ คนเมาก็มีหัวใจเด้อ อ้ายบ่
แม่น
ข้อยก็สิฮ้องคือกัน
ฮ้องหยังกะซั่น
หมอลำมีสิทธิ์บ้างไหม
มีละเนาะเว้ย
หมอลำก็มีหัวใจเด้อ
โอ้ นี่ นี่ อันเรื่องนี้เลยค่ะพี่น้อง เรื่อง
เรื่องงานเมื่อคืน
เรื่องงานเมื่อคืน สาวน้อยเพชร
ที่วังหิน
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่วังหินศรีสะเกษ เมื่อคืนนี้เฮาก็มีโอกาสได้ตามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ตามวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปเบิ่งเพิ่นทำการแสดงเนาะ ไปเป็นกำลังใจให้กัน ก็ได้เป็นกำลังใจให้กันคักแน่อีหลีพี่น้อง เพราะว่าคือจริงๆ แล้วเฮาจะเว้าแบบข่าวล่ามาทีหลังเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาสิเว้าจากความเป็นจริงที่เฮาเห็นนำเลยแล้วกัน ก็คือเรื่องมีอยู่ว่ามื้อวานเนี่ย มันเริ่มตั้งแต่ตอนแลงๆ แล้วล่ะพี่น้อง ก็คือทาง ก็จะมีอยู่พิธีกรท่านหนึ่ง เฮาบ่ฮู้ว่าเป็นไผ เฮาขออนุญาตใช้คำว่าพิธีกรท่านหนึ่ง เพิ่นก็จะประกาศโน่นนั่นนี่ เรื่องการเข้าไปในบริเวณงานของหมอร้องหมอลำ ศิลปินของนักมวยจั่งซี้นะ คือเหมือนกับเพิ่นย้านเพิ่นเก็บบัตรได้บ่ตามเป้าแหม
เพิ่นห่วงเป้า
เพิ่นห่วงเป้า
แม่น
ห่วงเป้า
เพิ่นก็เลยสิมาลงเอาแบบว่า คันบุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย
ค่ะ
คันเข้าช้าหรือเข้าบ่ตามเวลาเพิ่นกำหนดไว้
ค่ะ
เพิ่นก็สิเก็บบัตรคือกัน เพิ่นว่า
แล้วมีคนได้เสียบัตรเข้าไปอีหลีในนามของหมอลำ อย่างเช่นน้อง
น้องตัน
ก็คือ
น้องตัน
น้องตัน ก็คือมีคนได้ ก็คือมีหมอลำได้เสียเงินเข้าไปแสดงอีหลีพี่น้อง ซึ่งจริงๆ หม่องนี้ถ้าแม่นเว้าอีหลี ถ้าคนที่จัดการเป็นเนาะ เขาเจ้าก็จะมีบัตรแข็ง เพราะว่าเป็นงานใหญ่ปานนี้ พี่น้องชาวบ้านเพิ่นก็น่าจะให้การสนับสนุนอยู่ หรือบางเทื่อเฮาคิดว่างานระดับอำเภอ ระดับหยังจั่งซี้ น่าจะมีงบสนับสนุนที่แบบบางเทื่อพี่น้องอาจสิได้เบิ่งฟรีๆ ด้วยซ้ำ
จริงๆ น่าจะเป็นงานฟรีด้วยซ้ำ
น่าจะเป็นงานฟรีด้วยซ้ำ
งานระดับประเทศเลยนะ
แต่ตรงนี้เฮาก็บ่ฮู้ เอาในเมื่อก็บ่เป็นหยัง เก็บบัตรก็เก็บ แต่ว่าการที่ว่าย้านหมอลำแอบอ้าง จนถึงขั้นพี่น้องเอ้ย ตอนแลงๆ นั่น ให้ครูปอแหมมาคัดเลือกว่าคนนี้แดนเซอร์นะ เข้าไปได้
ต้องมายืนยันสิทธิ์
ต้องมายืนยันตัวตน อัน <laughs> ว่าแม่นครูปอไสเป็นเมียคณะกรรมการอโลดพี่น้องเอ้ย อันคนนี้เข้าได้ คนนี้เป็นแดนเซอร์
นั่งอยู่โดนเติบ
โอ้ย ลาวก็จนบ่ได้ไปเฮ็ดอย่างอื่น
เพิ่นยืนยัน พู้นแล้ว ต้องเพิ่นจะเอาอันนั้นมา
แม่น แต้มเด้ ต้องมาแต้มมือ แม่น ตรงนี้ภาพเหตุการณ์เฮาเห็นพี่น้อง เฮาเห็นตั้งแต่หัวค่ำ บัดนี้พอแจ้งมาติพี่น้องเอ้ย แจ้งมา อันเห็นบอสโจโพสต์ พวกเราได้ทำหน้าที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบในการแสดงอย่างครบถ้วนตามสัญญาจ้าง พวกเราก็มีเกียรติในการเป็นศิลปิน ซึ่งได้รับเกียรติจากผู้ว่าจ้าง ให้เราไปทำหน้าที่สร้างความสุขให้ท่านผู้ชม เราคือศิลปินไม่ต้องการที่จะมาทะเลาะ หรือหาเรื่องใดๆ กับผู้ว่าจ้าง หรือแฟนๆ ใดๆ ทั้งสิ้น สำคัญคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ จะเป็นเจ้าภาพ หรือหมอลำ หรือท่านผู้ชม เราก็เป็นคนเช่นกัน มีความเป็นมนุษย์เช่นกัน ที่ไม่ชอบการข่มเหง และถูกรังแก หรือโดนด่าโดนว่าโดยไม่มีเหตุผล ใส่เครื่องหมาย ใช่ไหม ทุกคนแม่นค่ะ ทุกคนต้องการได้รับเกียรติคือกันเนาะ
นี่คือโพสต์หลังจากที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่น
ทำการแสดงเรียบร้อยแล้ว
เสร็จสิ้นแล้ว
เสร็จสิ้นแล้วที่วังหินเมื่อคืน
มีโพสต์อีก มันก็มีเหตุการณ์อะ มีโพสต์อีก มีโพสต์อีก สาวน้อยที่งานหอมแดงศรีสะเกษ แสดงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 67 พวกเราได้ทำการแสดงจากเวลา 3 ทุ่ม และเต้ยลายันสว่าง จบเพลงสุดท้ายเวลา 6 นาฬิกา 5 นาที และผมนี่ละเป็นคนสั่งให้ทีมงานให้เลิกไม่ต่ำกว่า 6 โมงเช้านะ หรือ 6 โมงเช้าพอดี เพราะเราต้องเดินทางไกล 273 กิโลเมตร มาแสดงต่อที่บ้านหนองหิน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เราก็ได้แสดงครบจำนวนเวลาว่าจ้างเสร็จสิ้นตามหน้าที่ได้รับมอบหมายที่ถูกว่าจ้างมาทำการแสดงนะครับ แล้วบอสโจนี่มีหลักฐานนะ คือโพสต์หลังๆ มาเพิ่นเอาหลักฐานมาให้เบิ่งว่าเวลาว่าจ้างตามสัญญาเนี่ย งานเมื่อคืนรับ โอ้ย เดี๋ยวเด้อ ผู้ประสานงานจังว่า แต่ว่าบอสโจเอาหลักฐานมาให้เบิ่งเลย 21 นาฬิกาถึง 05.00 น. บ้านขุมคำ วังหิน ศรีสะเกษ
ซึ่ง
แถมให้ชั่วโมงหนึ่งพุ้น
หมอลำ
ชั่วโมง 5 นาที
โดยทั่วๆ ไปนะ
ค่ะ
ตั้งแต่เป็นวงดนตรีขนาดน้อยๆ
ค่ะ
จนถึงวงหมอลำขนาดยักษ์ใหญ่คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดในการรับงานแต่ละงานนั่นก็คือ
สัญญาว่าจ้าง
สัญญาว่าจ้าง และสิ่งที่สำคัญต้องระบุ
ค่ะ เวลาเริ่มต้นแสดงและสิ้นสุดการแสดง
นั่นคือสิ่งที่ต้องมี
ค่ะ
ใน สัญญา
ถ้าหมอลำผิดจากสัญญา ถือว่ากะจั่งผิดตามหน้าที่เนาะ แต่นี่หมอลำแถมไป 1 ชั่วโมง 5 นาที แล้วสิ่งที่บ่น่าเกิดขึ้น ก็คือมีท่านที่เป็นโฆษกนั่นล่ะ บ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใด เป็นพิธีกร เพิ่นเว้าผ่านหอกระจายข่าวของวัดมาเลย
ดังแฮง
คือได้ยินทั่วบ้านนั่นล่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ติดตั้งแบบได้ยินทั่วบ้านเนาะ สาวน้ำยืนได้ฟังในคลิปก็ยังตกใจ ว่าถ้าหมอลำเฮ็ดแบบนี้ เลิกไวแบบนี้ ต่อไปสิบ่จ้าง เพราะว่าวง เพิ่นก็ยกตัวอย่างวงหนึ่ง เพิ่นบอกว่าบอกให้เลิก 8 โมง เขาก็เลิก 8 โมง บัดตานี้เพิ่นก็บอกว่าที่แรกนั่นคิดไว้ว่าปีหน้าสิจ้างอีก แบบนี้คือสิบ่ได้จ้างแล้วเด้อสาวน้อย สาวน้ำยืนได้ยินเอฟซีเว้าขึ้นมา ถ้าเจ้าบ่จ้างข่อยก็บ่มาเบิ่ง ว่าซั่น <laughs> ก็คือพี่น้อง คุณจะเอาแต่อารมณ์ความรู้สึกของคุณแบบนั้นไม่ได้ คุณต้องเบิ่งก่อนว่า ณ ขณะที่คุณพูดน่ะ มันจักโมงแล้ว
ตามสัญญาบ่
หมอลำเขาได้เฮ็ดตามสัญญาบ่ แม่น
ลางเทื่อก็ต้องเห็นใจหมอลำนำ
แม่น แล้วบ่ควรไปเว้าประกาศแบบเหมือนเป็นการประกาศแบบ เขาเอิ้นหยังก็แบบนี้
เสียงตามสายในวัด
แม่น เหมือนประจานนะ เหมือนประจาน
มันได้ยินกันทั่วนะ
แต่ไม่ใช่ประจานหมอลำนะ ตอนนี้กำลังประจานเจ้าของ เพราะว่าหนึ่ง คุณก้มดูสัญญาหรือยัง ว่าสัญญาฮอดจักโมง หมอลำบ่ได้ผิดเลยนะ เพราะว่าหมอลำทำตามหน้าที่ครบถ้วนแล้ว ตามที่บอสโจเว้าเลย แม่นบ่ เฮาเป็นคนนอกเนี่ย เฮาก็เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่หัวค่ำคือเว้าให้ฟัง
คือคำเว้าคำจานั่นล่ะพี่น้อง แม่น ลางคนหลายคนเลยล่ะในวง เพิ่นก็แบบ โอ้ ดูถูกกันขนาดนี้บ่
โอ้ย หมอลำ จั่งซี้นะ หมอลำเฮาจนว่า
ขนาดประยุทธ์จังซี่ แม่น ก็ยังออกมาเนาะ อาละจังซี่เนาะ
แม่น
และอีกหลายๆ คนท่านออกมาเว้ามาพูดถึงเรื่องราวของเสียงตามสายเมื่อเช้านี้นะครับ
คือเว้าจริงๆ แล้วพี่น้องคะ อันบ่ต้องไปเว้าดอกว่าสิจ้างเพิ่นบ่ อันมีเพิ่นมีเวลา เพิ่นมีคิวให้จ้างบ่นี่นะ ต้องมาถามเพิ่นก่อนเด้ เพราะว่าปีหน้าถ้าเจ้าสิจ้างบ่ได้แล้ว บ่ได้แล้วนะคะ แต่ตรงนี้ก็คือการที่คุณจะพูดน่ะ บางทีมันก็ทำลายจิตใจเนาะ
จริงๆ วังหินน่ะ งานหอมแดงเป็นงานใหญ่ประจำปีและจัดมานานมาก
เพิ่นว่าเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นจัดมา 37 ปีแล้ว
มันไม่สมควรที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แม่น
บ่สมควรที่จะยินคำเว้าแบบนี้
แล้วสาวน้ำยืนมาเห็นหลายๆ ท่านคอมเมนต์นี่นะ ลูกหลานชาวศรีสะเกษเข้ามาขอโทษบอสโจ เข้ามาขอโทษหมอลำในนามของลูกหลานคนศรีสะเกษ อยากอายแทนผู้หลักผู้ใหญ่ที่เว้าว่าซั่น ลูกหลานที่เขาอยู่ทางอื่นที่เขาได้เห็นไลฟ์สดได้อิหยัง
แล้วนะ ศรีสะเกษ
ป๊าด พี่น้อง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ไปแสดงเนี่ย เกือบทุกหมู่บ้านล่ะ
ก็คือหม่องอื่นบ่มีปัญหานะ
คันเป็นแนวนี้นะ แม่น จนได้มีศรีสะเกษเพชรบ้านแพงอะพี่น้อง
คือก็บ่คิดว่าสิเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนาะ แต่จริงๆ แล้วก็คือมันก็บ่อยากให้เกิดขึ้นอีหลี แต่ว่าเฮามาเห็นแล้วก็เลยว่า โอ้ย ให้เว้าเรื่องนี้นำแหน่ เฮาก็ได้ยินได้ฟังตั้งแต่หัวค่ำนั่นล่ะ ทีแรกนะ เฮาก็ตะหงิดตะหงิดอยู่คือกันกับทุกคนในวงนั่นล่ะ
ก็ยังสงสัยอยู่เลยตอนแรก
ก็ยังสงสัย เอ้า เพิ่นคือปานนี้ เพิ่นคือบ่เฮ็ดบัตรแข็ง เพิ่นคือบ่ร่วมด้วยช่วยกัน ถ้าเพิ่นย้านเพิ่นเก็บเงินบ่ได้เปล่า แต่จริงๆ คนก็หลายอยู่เด้ แต่การจัดการเพิ่นจั่งใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
แล้วบัดตานี้ ตอนเข้าไปตอนแรกเลยที่ลงจากรถไป
ค่ะ
เอ้า ครูปอคือบ่ได้ คือได้มานั่งเก็บบัตรอยู่แนวนี้ เจ้าของยังงง
นึกว่าจะให้สาวน้อยมาขายบัตรเองพี่น้องเอ้ย เอ้า เพราะฉะนั้นก็เหตุการณ์แบบนี้ก็
นี่ล่ะ เป็นย้อนคำเว้าคำจาที่บ่ได้คิดมาก่อน หรือบ่ได้เบิ่ง
ค่ะ
เอกสารที่มันระบุไว้
ค่ะ
ในการจ้าง
ค่ะ
นะครับ เฮ็ดให้การเว้าการจาออกมาเนี่ย ลางเทื่อมันก็ทำลายจิตใจ
คำเว้ามันก็สำคัญเนาะ แต่ว่างานนี้สาวน้ำยืนว่าต้องมีไหว้สวยแน่ๆ เลยนะคะนี่ หรือจั่งใดล่ะเนาะ พี่น้องก็บ่เป็นหยัง
บ่ปานนั้นมั้งเพราะมันผ่านไปแล้ว
แต่ว่า บอสโจลาวก็บ่ได้อันนี้ดอก ก็คือ แต่ว่าลาวก็บ่ฮู้นะ แต่ลาวก็มีระบุชื่อผู้ว่าจ้าง พี่น้องไปเบิ่งเอาเองแล้วกัน อยู่ในโพสต์ของบอสโจเนาะ ขออนุญาต งานเมื่อคืนเนี่ย รับงานประสานงานผ่านผู้จัดการใหญ่ ลาวก็ระบุ บ่เป็นหยังหม่องนี้ เพิ่นอาจจะมีการลบในอนาคต เพราะฉะนั้นขออนุญาตบ่ระบุชื่อแล้วกันเนาะ เพื่อเพิ่นมีการขอโทษขออภัยกันหรือจั่งใดเนาะ เอาเป็นว่าเว้าสู่กันฟัง พี่น้องเห็นว่อนเลย เห็นว่อนเลย เฮาก็เลยว่า โอ้ อัน ก็อยากเว้าอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อคืนกลับเดิกหลาย เพิ่งได้มาแลงๆ นี่ล่ะ <laughs> ยังบ่ทันได้ส่งงานลูกสาวอยู่ เอา คลิปนี้เว้าส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว่ามื้อคืนเป็นเหตุการณ์ที่เฮาก็บ่อยากให้เกิดขึ้นแบบนี้เลย เพราะว่าการที่จะไปว่าให้คนอื่นหรืออิหยังจั่งซี้ ก็ต้องเบิ่งนำว่าเขาได้ทำหน้าที่ของเขาสมบูรณ์แบบไหม ซึ่งหม่องนี้หมอลำทุกคนยืนยันว่า มื้อเช้าเต้ยลา 6 โมงเช้า เพลงสุดท้ายจบ 6 โมงเช้า 5 นาที คุณควรจะขอบคุณหมอลำไหม ที่เพิ่นแถมให้ตั้งชั่วโมงหนึ่งแล้ว แม่นบ่ จริงๆ นั่นต้องขอบคุณแล้วเด้ค่ะพี่น้อง
คันเป็นลำซิ่งเนี่ยต้องจ้างต่อเด้อพี่น้องเป็นครึ่งชั่วโมง
แม่น
เป็นชั่วโมง เป็น 2 ชั่วโมง
ก็บ่ว่าลำซิ่งละ ถ้าคณะอื่นๆ ถ้าเขาจะเอาจริงๆ นี่ คุณต้องจ่ายเงินเพิ่มแล้วนะ ถ้าเป็นแบบนั้นแม่นบ่
แต่ส่วนมาก จ้ะ ถ้าเป็นลำวงใหญ่เขาก็จะเต้ยให้
เพิ่นก็ให้
เต้ย แม่น
แต่ถ้าบ่ฟ้าวอีหลีนี่ บอสโจก็สิเล่นให้ฮอดเกือบ 7 โมงพุ้นล่ะ แม่น แต่นี่ด้วยความว่า
6 โมงกว่า 7 โมง
ไกลแฮง
อุ้ย สมัยตะกี้สาวน้ำยืน ลำวงนี่เดินทางบ่ได้สะดวกสบายปานนี้ ตี 3 นี่เริ่ม
เริ่มเอาฮ้าน เอาผ้าลงแล้ว
แม่น เอา
เอาป้าย
เอาฉาก ป้ายเอาไฟ
แม่น
6 โมงเช้าเต้ยลาเนี่ยเหลือแต่เวทีก็เดินซ้ำแค่นี้ครับ
ถูกต้อง
ลำโพงแค่นั้น
แม่น แม่น
เขายังบ่ว่ากัน
ค่ะ สมัยตะกี้ต้องเฮ็ดจั่งซั้น
ขอกันเว้ากัน
แม่น เพราะว่าการเดินทางตะกี้บ่สะดวกสบายเท่าทุกมื้อซ้ำนะคะ แต่ว่านี่ก็ถือว่า ก็ เอ้า พิจารณาเบิ่งเอาละกันพี่น้องคะ เนาะ คำเว้าคำจานี่ล่ะ
ผ่านมาแต่ไม่อยากให้ผ่านไป ให้มันเป็นบทเรียน
แม่น
ใช่ แม่น คำเว้าคำจาของคนเฮาอย่าไปประหัตประหารน้ำใจของอาชีพทุกอาชีพนั่นแหละพี่น้อง
แม่น
มีเกียรติเบิดสู่ทุกอาชีพเลยพี่น้อง
แม่น แม่น
คือเมื่อคืนเนี่ย ทางสาวน้อย เขาก็คิดว่าเขาถูกย่ำยี
แม่น
แม่น เขาถูกดูถูกแฮง
แม่น เพราะว่ามันบ่ควรเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าไปหม่องอื่นก็บ่เคยเห็นพี่น้อง
แม่น แม่น ซื้อบัตรเข้าว่า
ที่จะให้หมอลำแบบมาซื้อบัตรเข้า หรือว่า
เหลือใจไหมเนาะ
หรือว่าเจ้าเป็นหมอลำบ่ อิหยังต้องมาให้คนมายืนยัน คือมันบ่ปานนั้นพี่น้องเอ้ย คือ โอ้ย เนาะ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่า อยากได้หลายแฮ่งได้ท่อก้อยเด้ อยากได้น้อยได้ท่อโป้มือ เพิ่นว่า แล้วบัดนี้การเก็บบัตร ถ้ามันไม่เป็นตามเป้า แสดงว่าเกิดที่ตัวคุณเองนะ เพราะฉะนั้นขอบคุณค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็คุยกันแหน่จักหน้อยหนึ่งเนาะ เพราะว่ามื้อคืนเฮาก็ได้สัมผัสบรรยากาศตั้งแต่ค่ำๆเลย ยามสอดแจ้งมายังมาได้ยินคำเว้า
แล้วแบบเมื่อคืนเนี่ย หน้าเวทีผมบ่ได้ถ่าย
เนาะ จ้ะ
ถ่ายบรรยากาศคนหน้าเวทีบ่ได้ถ่ายเพราะ
<laughs> เอาบ่เว้าดีกว่า โอเคนะ เพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยเห็น คือว่า อ่ะ ผ่านมาแล้วก็อาจจะผ่านไป แต่ขอเว้าได้จักหน้อยหนึ่งพี่น้องคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามคลิปวิดีโอ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ